เคล็ดลับการแบ่งเวลาอ่านหนังสือ ลองใช้เทคนิคพวกนี้ดูครับ ได้คะแนนเยอะขึ้นแน่ เราเริ่มจากช่วงแรกก่อนครับ หลังตื่นนอน ช่วงนี้นะครับสมองเรามันจะโล่ง สามารถแบบอ่านจำได้เยอะ อันนี้เราให้เน้นการอ่านวิชาที่ท่องจำครับ อย่างเช่นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ หรือว่าวิชาที่ใช้ท่องจำต่างๆครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่สมองเรามันรับข้อมูลได้เยอะ แล้วก็จำได้มากครับ ต่อมานะครับ หลังกินข้าวเที่ยงเสร็จ เราก็มาทบทวนสิ่งที่เราอ่านไปเมื่อเช้าครับ ก็คือพวกวิชาท่องจำนั่นแหละ อาจจะเป็นการจด หรืออาจจะเป็นการพูดปากเปล่าเป็นการท่องอะครับ ต่อมานะครับเป็นช่วงเย็น ช่วงเย็นเนี่ยผมแนะนำให้เป็นวิชาที่ใช้การคำนวณครับ วิชาที่ใช้สมองคำนวณเยอะๆ พอเราใช้สมองหนักๆช่วงเย็นเสร็จแล้วเนี่ย หลังจากอ่านเสร็จเนี่ยแนะนำให้ไปออกกำลังกาย หรือว่าวิ่งหรือว่าเดินอะไรก็ได้ครับ ส่วนต่อมานะครับเป็นช่วงค่ำนะครับ ก็คือหลังกินข้าวเย็นเสร็จนั่นแหละ เราจะมาเป็นการสรุปทบทวนที่เราอ่านไปทั้งหมดของวันนี้ครับ แนะนำว่าให้เป็นการจดในสมุดโน้ตครับ อย่างวิชาท่องจำเนี่ยเราอ่านว่าเราอ่านหัวข้อนี้หัวข้อนี้ หรือว่าวิชาคำนวณเนี่ยเราใช้สูตรไหนสูตรไหนสูตรไหนครับ เป็นบันทึกไดอารี่ไปวันๆเลยครับ อันนี้จะช่วยให้เราสามารถทบทวนได้ง่ายเวลาเรากลับมาอ่าน ส่วนช่วงก่อนนอนนะครับไม่แนะนำให้อ่านหนังสือเลยครับ แนะนำให้สมองโล่งๆครับแบบไม่ต้องทำอะไรเลย หรือถ้าเป็นไปได้นะครับ อยากให้ลองนั่งสมาธิก่อนนอนสัก10 นาทีนะครับ มันช่วยได้เยอะมากๆ